สวัสดีครับคุณผู้ชม Tip and Trick for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปิดเสียงการแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของเพื่อนใน Facebook นั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook ครับปึ๊บ แล้วไปที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือครับปึ๊บ หลังจากนั้นให้ปัดขึ้นให้สุดครับ แล้วมาแตะตรงนี้ฮะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวปึ๊บ แล้วไปที่การตั้งค่าครับปึ๊บ เสร็จแล้วปัดขึ้นนะครับ เพื่อค้นหาหมวดของการแจ้งเตือนนั่นเอง นี่ครับ การแจ้งเตือนให้แตะที่การตั้งค่าการแจ้งเตือนครับปึ๊บ หลัง หลังจากนั้นก็ปัดขึ้นนิดนึงนะครับ แตะไปที่การอัปเดตจากเพื่อนครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับมันจะบอกว่านี่คือการแจ้งเตือนเกี่ยวกับกิจกรรมของเพื่อนของคุณ เช่นเมื่อเพื่อนอัปเดตสถานะหรือแชร์รูปภาพนะครับ มันก็จะมีเสียงการแจ้งเตือนใช่ไหมครับนี่ฮะ อนุญาตการแจ้งเตือนบน Facebook เราก็ปิดซะปึ๊บอ่ะนะฮะในส่วนนี้มันจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมานะครับ ปิดการอัปเดตการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเพื่อนใช่หรือไม่เราก็ปิดครับปึ๊บแค่นี้ครับอ่าและนี่ก็คือวิธีปิดการแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของเพื่อนใน Facebook นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ